เพื่อปรับดวงชะตา
สวัสดีครับวันนี้
เพราะฉะนั้น
คืนสุดท้ายแล้วนะครับ
นะครับนะทำสิ่งใดแล้วแต่พระองค์นั้นเมตตาสูงท่านได้โปรดถอยเข้ามา
ท่าตะโกนะครับ งานเจ้าพ่อเจ้าแม่ท่าตะโก คืนสุดท้าย
นะครับนะ พอแต่นั่งคุยกับ
วันนี้เราก็จะมาดู
ขอบคุณมากครับนะวันนี้
เบื้องหลังนักแสดงนะครับ ที่ทำ
ตอนนี้ท่านผอ
รังด้วย
โรงเรียนท่าตะโกวิทยาค
ทำไฟฟ้าด้วยเดินสายไฟนะครับ
ม นะท่านสังวรจงรักท่าน
ก็ทำได้หลายอย่างนะครับ
บอสใหญ่ของโซลาเซลล์นะครับตอนนี้มาดูภาพเลย
เรามาดูเบื้องหลังการแต่งหน้านะครับ ต้องใช้เทคนิคในการแต่งหน้านะครับนี่ครับเห็นไหมครับ
นะครับมาจากน้องฉะนั้น
วาดเส้นลวดลายได้นะครับ
นะครับนะกำลังเจรจาป้าป่วยกัน
นี่ครับเบื้องหลังการแต่งหน้า
นะครับว่าท่านตะโกเราเป็นอย่างไร
ฝีมือนะครับ ในการแต่งหน้าไม่ต้องใช้อะไรมากครับ
นะโรงเรียนเราเป็นอย่างไร เอ่อต้องการให้ช่วยเหลืออะไรนะ
ใช้ฝีมืออย่างเดียวครับนี่ครับ
เดี๋ยวบอสใหญ่เดี๋ยวก็จะนำร่องเลย
เห็นไหมครับการวาดคิ้วการ
นะนี่คือคนน้ำใจ
วาดเส้นลวดลาย
เขาบอกว่าคนดีมีน้ำใจอันน้ำใจไมตรีอันความกรุณาปราณีจะมีอะไร
ตรง ตรงเป๊ะ นี่นายเจี๊ยบนะครับชื่อนายเจี๊ยบนะครับ
บังคับจะทำให้พลังศรัทธาเห็นแล้วท่านชื่นใจ
ที่ ทั้งนักแสดงทั้งเดินสายไฟทั้งติดตั้งหลายอย่างนะครับ
จากบ้านค้าโซลาร์สนับสนุนทุกหน่วยงานทุกองค์กร
ทำหน้าที่หลายอย่าง
นะครับถ้า
เก่งนะครับ
เป็นหน่วยงานต่างๆตอนนี้ทราบว่าเอาแล้วเอามาแล้ว
นอนไหนก็นอนได้ครับ กำลังวาดคิ้วนะครับวาดคิ้วอยู่
ทราบว่า อำเภอตะโก ก็พร้อมพร้อมมาส่งพระกราบลงส่งที่ทางอีสาน
เรามาให้กำลังใจนักแสดงท่านนี้หน่อยนะครับ มาก มากฝีมือ
ทำนั้นไปเดินทางศาลเจ้าเพื่อประกาศการแล้วก็เราจะช่วยเขาเรียกว่าเป็นธรรมทานช่วยสังคมเราขอบคุณมากครับ พี่น้องชาวตะโก นะครับขอเรื่องส่วนรวมหน่อยนะครับขอเรื่องส่วนรวมหน่อย
แล้วสามารถแต่งหน้าได้เร็วแป๊บเดียวครับ
ด้วยอำเภอตะโกนี้
ไวมาก
นะครับนะในก่อร่างสร้าง ที่ว่าการอำเภอตะโก มาหลายสี่สิบปี นะห้าสิบปี นะครับหลังคารั่ว เพราะฉะนั้นอนาคตนั้น เขาเรียกว่า จะติดแผง นะครับโซลาร์เซลล์นะบนหลังคา เพราะฉะนั้นนะครับงบประมาณหกแสนกว่าบาทนี้ ถ้าหลังคาไม่มาตรฐานนะครับการติดโซลาร์เซลล์นั้นนะการแบกน้ำหนักรับน้ำหนักก็จะไม่สะดวกนะครับทางอำเภอตะโก ครับหน่วยงานต่างๆนะครับปรึกษาเลยกันแล้วนะครับจะไม่ใช้งบประมาณนะครับนะของหลวงเลยนะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะที่ชื่ออายะสวิตรองบุญผล นะอยากให้ทุกคนชาวตะโกนั้นมีส่วนร่วม นะเพราะว่าถือว่าอำเภอตะโกนั้นเป็นฝ่ายปกครองหลักนะครับในการที่จะดำเนินการเอกสารต่างๆนั้นฝนตกรั่วใส่เอกสารก็จะเกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นได้งบประมาณมาแล้วนะครับหกแสนกว่าบาทเพื่อจะทำ นะครับนะ เขาเรียกว่าพลังไฟฟ้า ที่แสงอาทิตย์อะไรก็แล้วแต่นะครับนะแต่จะทำหลังคาใหม่เพราะฉะนั้นจะใช้งบเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับนะทุกหน่วยงานได้ร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันนะฝ่ายองค์การส่วนตำบลเทศบาลทุกท่านช่วยกันหมดทุกหน่วยงาน สิ่งสำคัญ อยากได้ความอนุเคราะห์จากนะครับเจ้าของกิจการทุกท่าน นะครับนะช่วยกันมากน้อยไม่เป็นไรนะเพื่อทำหลังคาให้กับอำเภอท่าตะโก นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่การมีส่วนร่วม นะครับก็ขอฝากไว้ว่า นะครับนะ ไม่ใช่เป็นการรบกวนนะครับนะเพราะว่าตอนนี้นะเราก็เข้าใจกันว่าเศรษฐกิจการเงิน ช่วยได้เท่าไหร่ก็ช่วยไปเพราะชื่อของท่านนั้น จะไปเขาเรียกว่าจะไปเป็น แผ่นจารึกของคุณท่านนะครับนะหลังจากที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ เฮียเสวตรองคุณผลนั้น หักหักค่าที่ได้เท่าไหร่คนที่ช่วยยอดสร้างเท่าไหร่นะครับอย่ารับผิดชอบกับเพียงผู้เดียวก็ขอขอบคุณมากครับนะ เจ้าของนะที่หน้าว่าการอำเภอท่าตะโกนะครับที่ขอ ใช้เสียงนี้นะครับเพราะการมีส่วนร่วม นะครับของสังคมที่ดีนั้นเราช่วยกัน นะครับจะช่วยจะมากจะน้อยนะคนจีนก็บอกว่าเต็มที่แก่เกี้ยวก็ห่อมากน้อยไม่เป็นไรนะครับนะก็ขอ ให้เรา มีส่วนร่วม เอ่อขณะนี้ช่วยรายงานด้วยครับ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
ฟุตบอลไทยกับเกาหลีกำลังแข่งขันไงเนี่ย
อ๋อเสร็จแล้วครับนี่ครับ ออกมาแล้ว
ช่วยรายงานผมด้วยโอ้โหลุกระทึก
สวยงามมากครับทาปากเสร็จก็ยกมือนิ้วโป้งให้เลย
เราต้องเชียร์ไทยเชียร์ไทย
สุดยอดสุดยอดโอเค
คณะนางรำ